เย้
เดี๋ยวเขา
let's go
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรอะ ทำไมอะ ทำไมอะทีละ
นะ
ยังไม่ทันไปตรงไหนเลย
เออ
ไอ้นี่รถมันจะเลี้ยวอะไรของเธอวะเนี่ยเธออะไรขี่
ก็ให้ ให้รถไปก่อนเลย เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ยเธออะไรเนี่ย
มันหักเลี้ยวซ้ายวะ เดี๋ยว
เขาบอกห้ามแช่น้ำใช่ไหม เธอแช่ตั้งแต่ตั้งแต่หน้า
เดี๋ยวก่อน
ไปได้ไหม
ตื่นเต้นว่ะ
เออไปตื่นเต้นดิขี่ดีๆขี่ดีๆอุ้ยอุ้ยโอ้โห น่ากลัว
หักเลี้ยวขวายาก
ค่อยๆไงเขาถึงบอกว่าค่อยๆไงเธอซิ่ง
ไม่ได้ซิ่งเลย ไปแค่นี้
บึนบืน
เนี่ยมันจะออกซ้าย
เอาเหรอ
เออ
หรือว่ามันหนักซ้ายวะ เออลุยน้ำมากเอา
มีน้ำมา
เอาเอา
นั่งเฉย เดี๋ยว เห็นว่ามัน มันจะออกซ้ายอ่ะ อะไรวะ
เฮ้ยเออดีเธอดี
เดี๋ยวก็เสียวอ่ะ
เธอดีเสียวว่ะไม่มันดันแบบสวนรถด้วยแหละมันก็เลยเสียวโทษโทษค่ะ
ไม่ พวงมาลัยมันออกซ้าย
จริงเหรอเธอไม่เข้าเหรอ
เข้าดิ
เออ เธอแหละฉันว่า เธอ
อ่า
เดี๋ยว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 ไปชิดชิดซ้ายก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลังเดี๋ยวจับกันจับกัน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 
จับกัน เดี๋ยวก่อนไม่ได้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 เลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยมือนึงลูกมือนึงกล้องเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
ไอ้นี่ก็หัวเราะอย่างเดียวเลย ฮะ กำลัง ข้างบนไหวแน่นะ
ไม่รู้อ่ะ อืม
เฮ้ยดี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  go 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 ไปไป เกียร์อะต้องเกียร์สาม
เนี่ยพวงมาลัยแม่งเอียง
เออ
สูตรมันไม่ได้ บ้าบอเนี่ยมันต้องขวา
ที่นี่คือที่ไหนครับ
เออ
ที่นี่คือสมุทรสาค
บางขุนเทียนบางขุนเทียน
ร บางขุนเทียนครับเบาๆครับเบาครับ เบาครับเบาๆครับ พ่อเบาๆครับพ่อ ว้าวจากัวชอบไหมครับ
<laughs> พอก็เสียวลูก
สนุกไหมอู้ เบาๆครับ น้ำกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ เบาๆเบาลุยเบาๆเขาบอกให้ลุยเบาๆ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 โอเค
เฮ้ย
อู้มีป่าด้วย
อู้
สวยงามครับ
เยี่ยมไปเลย
อู้เห็นลูกยัง
เห็นยัง
เห็นแล้วก็ นกบินบินนกบินบินนกบิน นกบินบิน นกบินบินนกบินบินเหรอคะว้าว พ่อ
หึ
เอ๋ ฉันคิดว่าเธอจะถ่าย เธอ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 เหมือนจะตกร่อง แต่สะพานที่สามมันเขาบอกไม่ให้ขึ้น
เออ อะไรนะ
เคยเห็นไหมที่เกาะคุณทราย
แน่ใจ
สี่กิโลเมตร เพื่อมาเจอ ป่าสวยงามธรรมชาติแดนแดนแดน
ทะเลกรุงเทพ
เป็นทะเลกรุงเทพนะคะ จากัวชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ หอยด้วยมีหอยด้วยเห็นไหมหอยครับ ชอบไหม <laughs> ชอบไหม ชอบไหมลูก สวัสดีครับสวัสดีหอยด้วยครับที่มันเคร่งเรื่องมารยาทครับสวัสดีหอย <laughs> นั่งไหมเอาขาจุ่มเลยไหม เอาไหม เหรอ <laughs> เอาขาจุ่มไหมเอาขาจิ้ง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 นะไหมเอาไหมเอาปลาตัดไหม เอาปลาตัดไหม เอาขาจิ้ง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 ไหม อืมร้อน ไปค่ะ มาหมามาหมา bye bye จากว่า
จากัว
คลิปหน้าไปที่ไหน ติดตามชมนะครับ I am จากัวเย้ และอย่าลืม subscribe ให้จากัวด้วยนะครับ bye bye.